เอ็ดนันโด โรดริเกส ประธานสหพันธ์ฟุตบอลบราซิลหรือ ซีบีเอฟ เตรียมเดินทางมากรุงมาดริดเมืองหลวงของประเทศสเปนในวันที่ 6 เมษายนนี้ เพื่อเจรจาเงื่อนไขกับคาร์โล อันเชล็อตติกุนซือเรอัลมาดริดเกี่ยวกับการคุมทีมชาติบราซิลค่ะ โดยทัพแซมบ้ายังคงเดินหน้าโน้มน้าวอันเชล็อตติให้มาเป็นนายใหญ่ทัพเซเลซาวอย่างต่อเนื่องค่ะ เนื่องจากอนาคตของกุนซือวัย 63 ปี เริ่มไม่แน่นอนกับทีมราชันชุดขาว เนื่องจากทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก ซึ่งมีรายงานว่าเรอัลมาดริดพร้อมแยกทางกับนายใหญ่ชาวอิตาเลียนทันที หากทีมไร้ความสำเร็จในฤดูกาลนี้ค่ะ ขณะที่ประธาน ซีบีเอฟ นะคะ โดยก่อนหน้านี้เคยออกมายืนยันค่ะว่าต้องการให้อันเชล็อตติเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมชาติบราซิล เนื่องจากเป็นคนที่ได้รับความเคารพจากนักเตะ และเป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ ล่าสุดค่ะสื่อสเปนก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าประธาน ซีบีเอฟ จะเดินทางไปกรุงมาดริดในวันที่ 6 เมษายนนี้ เพื่อยื่นข้อเสนอการคุมทีมชาติบราซิลต่ออันเชล็อตติ และทางเรอัลมาดริดจะไม่ขัดขวางเช่นกันหากกุนซือชาวอิตาลีจะตัดสินใจอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้ค่ะ